นะคะน้องแบมครับเนี่ยแม่อันยังไม่มีแฟนเลยแม่อันจะหาพ่อของลูกให้หนูหนูอยากได้พ่อแบบไหนดีครับ
โอ้ ผมแล้วผมอยากได้ พ่อที่ชอบออกกำลังกายไหมครับจะได้แบบช่วยผมออกกำลังกายหน่อย
หนูอยากได้คุณพ่อแบบกล้ามล่ำๆเลยวะ
ก็ได้นะ
กายได้ใช่ไหม
อะไรจริงๆมันก็ต้องแล้วแต่คุณแม่ไหมครับคุณแม่อยากได้แบบไหน
คุณแม่ตามใจหนูอย่างเดียวเลยครับเพราะพี่อันรักหนูมากนะแบมแบมนะ
ตัดผมสั้นเหรอ
ใช่แล้วบนไว้ถ้าได้คุยกับแบมจะตัดผมสั้น
จริงเหรออันนี้สวยกว่านะ
จริง เออ
รู้สเปคผมบอกมาตั้งแต่ผมเดบิวต์แล้วผมชอบผู้หญิงผมสั้นครับ
โอ้
แอมไหมเนี่ย
โอ้เมื่อกี้มือใคร
ฮะ
น่ากลัว
อะไรนะคะ
มือใครครับเมื่อกี้
มือใคร
มือใครผ่านเข้ามา น่ากลัว
หมดเวลาแล้วนะคะ
ใช่ไหม นี่มันมือเมื่อกี้คือมือของ
ไม่ใช่
ไม่ใช่อะไร <laughs> นึกว่าบ้านคุณแม่เลี้ยงอะไรไว้ครับผม
เออ อืมเลี้ยงกุมารทองใช่ไหม
กุมารทองหรืออะไรสักอย่าง <laughs>